ต่อไปนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ตั้งใจทำสมาธิ ในเบื้องต้น อาตมาจะเป็นผู้นำ ให้ทุกๆคนพากันว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจนั่งขัดสมาธิ ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้าย วางไว้บนตัก หลับตา นึกพุทโธในใจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมี สี่อสงไขยแสนกัป ได้ทรงบำเพ็ญบารมีสิบทัศ นับตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเป็นต้น แต่ละชาติ กว่าแต่ที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้น พระองค์ต้องใช้เวลาการกระทำอันแสนนาน ถ้าหากว่าจะคำนวณว่า พระองค์ให้เนื้อเป็นทานก็ยิ่งกว่าแผ่นปัตตภี หรือให้เลือดเป็นทานก็ยิ่งกว่ามหาสมุทร ให้ดวงตาเป็นทานก็ยิ่งกว่าดวงดาวในท้องฟ้า ให้กระดูกเป็นทานก็ยิ่งกว่าภูเขา เพราะฉะนั้น ศาสนธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ตรัสรู้ จึงเป็นสัจธรรมควรแก่การที่พวกเรา จะได้พากันศึกษาและปฏิบัติตาม เพราะเหตุว่า คนเราที่เกิดขึ้นมานี้ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าเป็นวัตถุ ร่างกายของเราก็ชื่อว่าเป็นวัตถุ วัตถุก็เรียกว่าวัตถุของโลก วัตถุของโลกนั้น ถ้าหากว่า เรา หลงวัตถุก็หมายความว่า เราก็จะอยู่ในโลกนี้ต่อไป แต่ถ้าหากว่าเราได้พากันปฏิบัติ เช่นเดียวกันกับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็มีหวังว่าเราจะไม่มาเป็นวัตถุของโลกอีกต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ตัวของเรา ยังเป็นวัตถุของโลกอยู่นี้ เราก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ เพราะว่าวัตถุที่เราได้นั้น เป็นวัตถุที่มีความวิเศษ มากกว่าวัตถุอื่นใดที่มีอยู่ วัตถุในโลกนี้ จะเป็นวัตถุใดก็ตาม วัตถุเหล่านั้นไม่มีความดีเกินไปกว่า ร่างกายที่เราได้มานี้ ร่างกายที่เราได้มา ถือว่า เป็นสิ่งที่วิเศษ เพราะฉะนั้นในคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สัตโตวิเศษโส มนุษย์นี้เป็นสัตว์วิเศษ ก็หมายความว่าเป็นวัตถุที่วิเศษกว่าวัตถุอื่นใด เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้วัตถุสิ่งนี้มา เราก็ สมควรแก่การที่เราจะทำให้เป็นประโยชน์ยิ่ง คือทำให้เป็นประโยชน์ยิ่ง การทำประโยชน์ยิ่งก็คือ ทำประโยชน์ให้แก่ตัวของเรา ตัวของเราคือใจ ใจเรานี้เรียกว่าเป็นอมตะ เป็นที่เรียกว่าเป็นนามธรรม ที่มีอยู่ในร่างกายอันนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมี นับเป็นเวลาหลายนานแสนนานหลายอสงไขย ใจของพระองค์นั่นเอง ที่ได้สะสมบารมีเหล่านั้นไว้ จนกระทั่งถึงการแก่กล้า พวกเราเช่นเดียวกัน มีใจเหมือนกันทั้งนั้น ไม่ว่าใครทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น จึงมีความเป็นอิสระ จึงมีความเป็นใหญ่ อิสระแปลว่าความเป็นใหญ่ ในตัวของเรา มีใจนั้นเป็นใหญ่ ใจนี้จึงถือว่าเป็นสิ่งที่คอยจะสะสมเอา ซึ่งวัตถุคือร่างกายอันนี้จะปฏิบัติงาน เมื่อร่างกายอันนี้ปฏิบัติงาน ไปในทางที่ผิด ใจก็จะต้องรับในสิ่งที่ผิด เมื่อร่างกายอันนี้ปฏิบัติไปในสิ่งที่ถูกใจของเราเป็นส่วนรับ ก็จะมารับสะสมในสิ่งที่ถูกหรือเรียกว่าสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้น การที่จะรู้จักว่าส่วนใดดีส่วนใดไม่ดี เราก็อาศัย ความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็น เครื่องที่จะจำแนกแจกออกมาว่า ส่วนนี้เป็นส่วนดีส่วนนี้เป็นส่วนไม่ดี ส่วนไม่ดีคือการปฏิบัติผิดศีล การปฏิบัติไม่ปฏิบัติธรรมสมาธิ ไม่ยังปัญญาให้เกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นเรียกว่าไม่ดี การที่เราปฏิบัติศีล เราทำสมาธิ เรายังปัญญาให้เกิดขึ้น เหล่านี้เรียกว่าดี เพราะฉะนั้น การที่พระพุทธเจ้าจะได้ทรงบัญญัติ ธรรมนูญของพระพุทธศาสนา จึงได้ กล่าวธรรมนูญในท่ามกลางพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ในวันมาฆบูชา เพ็ญเดือนสาม ในคราวนั้น พระองค์ประทับอยู่ที่เวลุวันกลันทกะนิวาปสถาน นครราชคฤห์ มีพระอรหันต์ หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ องค์ได้มาประชุมกัน พระพุทธองค์ได้ทรงใช้โอกาสนั้น แสดงธรรมนูญของพระพุทธศาสนา ที่ได้ทรงแสดงว่า สัพพะปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง พุทธละสูปสัมปดา การยังกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การทำจิตให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นอันว่าแม้จะมีคำสอนถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หรือจะมีคำสอนมากมายเหลือขณนานับ แต่ย่อลงมาแล้วมีอยู่สามข้อด้วยกัน คือการกระทำใดๆที่เป็นไปเพื่อบาป ย่อมจะต้องละออกไป การกระทำใดๆที่เรียกว่าเป็นบุญต้องทำขึ้น การกระทำใดๆที่สร้างความบริสุทธิ์ให้แก่ใจ ถือว่าเป็นการถูกต้อง เพราะฉะนั้น ธรรมนูญของพระพุทธศาสนาจึงวางหลักไว้สามหลักด้วยกัน มีการละความชั่วประพฤติความดีทำจิตให้ผ่องแผ้ว ละความชั่วจะด้วยประการใดๆคืออย่า หมายความว่าอย่าทำการกระทำความชั่วนั้นถือว่าผิดธรรมนูญของพระพุทธศาสนา การฆ่าสัตว์การฆ่ามนุษย์ การฆ่า ทั้งปวงนั้นถือว่าผิดธรรมนูญ การขโมยถือว่าผิดการประพฤติผิดกาเมสุมิจฉาจารต่างๆถือว่าผิด การโกหกหลอกลวง ผู้อื่นให้เสียประโยชน์ถือว่าผิด การเสพสุราเสพยาเสพติดถือว่าผิด อันนั้นผู้ที่กระทำเช่นนั้น ไม่ถือว่าเป็นผู้ยืนอยู่ในหลักสามประการ ผู้ที่ทำความชั่วต่างๆไม่ได้ถือว่าอยู่ในหลักสามประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติธรรมนูญไว้ ผู้ที่สร้างความดี ละการฆ่า มนุษย์สัตว์ละการที่จะ ขโมยของคนอื่น ตีชิงวิ่งราว ละการประพฤติกาเมสุมิจฉาจาร ละการหลอกลวงทำให้คนอื่นเสียประโยชน์ ไม่เสพยาเสพติดไม่กินเหล้าเมาสุรา อย่างนี้ เรียกว่าเป็นผู้ยืนหยัดอยู่ในหลักสามประการ เรียกว่าหลักธรรมนูญสามประการของพระพุทธศาสนา และ ทางใด ที่จะทำให้เกิดความบริสุทธิ์ใจ ในข้อที่ว่าสจิตตะปริโยทปนัง การทำจิตให้ผ่องใส ชื่อว่าการกระทำจิตนั้น ก็ถือเป็นหลักหนึ่งในจำนวนสามหลัก เพราะอะไรเพราะว่า จิตของบุคคลนั้นถ้าหากว่า ได้รับการพัฒนาแล้วจะพัฒนาได้ จากบุคคลธรรมดาหรือเรียกว่าจากบุถุชน มาถึงกัลยาณชน จากกัลยาณชน ไปถึงอริยชน สามารถที่จะพัฒนาได้ หลักทั้งสามประการนั้น มีสิ่งที่ย่อยๆออกไป ก็คือ เมื่อปฏิบัติสิ่งใด เพื่อการบำรุงให้จิตใจเกิดความเจริญเกิดความผ่องใสสะอาด นั่นแหละ ชื่อว่าเป็นการที่ทำให้เกิดความ ถูกต้องในหลักนั้นๆคือหลักสามประการนี้ ในขณะนี้เราพากันกระทำจิตใจ หมายถึงว่า เรากำลัง ปฏิบัติในหลักที่สาม คือการทำจิตให้ผ่องใส การทำจิตให้ผ่องใสนั้น เป็นสิ่งที่สามารถ หรือเป็นสิ่งที่ กระทำให้เกิดความบริสุทธิ์ ใจของเรานี้ไม่บริสุทธิ์เพราะอะไร ไม่บริสุทธิ์เพราะกิเลส กิเลสคืออะไร กิเลสคือความโลภความโกรธความหลงกิเลสคือราคะโทสะโมหะ ที่ถูกครอบงำด้วยอวิชชา ใจของเรานี้ถูกครอบงำด้วยอวิชชา อวิชชานั้นคือสิ่งที่เรียกว่าความมืดมิด ที่ปกคลุมบุคคล ไม่ว่าบุคคลนั้นเป็นใครในโลกนี้ ย่อมถูกอวิชชาเป็นเครื่อง ปกปิดมิดไว้ด้วยกันทั้งสิ้น เมื่ออวิชชามีแล้วก็เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารมีแล้วก็เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณมีแล้วก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปมีแล้วก็เป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะก็เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาก็เป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานก็เป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพก็เป็นปัจจัยให้เกิดชาติ เมื่อมีชาติแล้วก็มีชรา มีชราแล้วก็มีมรณะ เมื่อตายแล้วอวิชชายังอยู่ เมื่ออวิชชายังอยู่ก็ต้องเวียนแล้วทีนี้ เวียนไปเกิดอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารต่อไป เรียกว่าวัฏจักร คือการหมุนเวียนไม่รู้จักสิ้นสุดเรียกว่าวัฏจักร ในคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอนามัตตเก มีที่สุดในเบื้องต้นอันบุคคลตามอยู่รู้ไม่ได้ หมายความว่าไม่มีเบื้องต้นเบื้องปลาย ก็จะต้องเกิดตายอยู่เช่นนั้น แต่ถ้าหากว่า ได้พากันมาปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีอริยสัจธรรมเป็นต้นแล้ว ก็จะสามารถแก้ไข ซึ่งอวิชชานี้ได้การแก้ไขอวิชชานั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย อยู่ในวิสัยที่เราสามารถจะกระทำให้เกิดขึ้นมาได้ เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงปฏิบัติอริยสัจสี่นี้มาแล้ว แล้วพระองค์ก็ได้ทำลายอวิชชาแล้วเป็นองค์แรก แล้วพระองค์ก็แนะนำสาวก ให้พากันทำลายอวิชชานี้มาแล้ว เราทั้งหลายในปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นสาวกสาวิกา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นกัน เพราะฉะนั้น เราจึงสามารถที่จะปฏิบัติเพื่อจัดการกับอวิชชาได้ เพราะว่าอวิชชานี้ ไม่มีอะไรที่จะไปขจัดมันได้นอกเหนือไปจากจะบำเพ็ญอริยสัจธรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสว่าเอโก อายังภิกขเวมัคโค ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนทางที่จะบรรลุได้นั้น มีหนทางเดียวเท่านั้น จึงพระองค์จึงตรัสว่าเอโกแปลว่าอันเดียวอายังภิกขเว เอโกอายังภิกขเวมัคโค ภิกขเวแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมัคโคแปลว่าหนทาง หนทางมีทางเดียวเท่านั้น ก็หมายถึงอริยสัจธรรมการปฏิบัติอริยสัจธรรมให้เกิดขึ้น จึงจะได้ชื่อว่า สามารถที่จะกำจัดอวิชชา ต่างแต่ว่า เราจะปฏิบัติ นานมากเท่าไร หรือว่าไม่นานหรือว่านาน หรือว่าจะใช้การใช้เวลาสักเท่าไหร่นั้น ก็อยู่ที่ พวกเราเองที่จะแก้ไข ตัวของเราเอง ในการที่จะกำจัดอวิชชาตัวนี้ การที่จะกำจัดอวิชชาตัวนี้นั้น ต้องเริ่มด้วยมรรค มรรคนั้นจะต้องเริ่มด้วยข้อที่แปด ข้อที่แปดก็คือสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั่นพระองค์ได้ทรงกำหนด คือกำหนดเอาฌานสี่ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ไม่ต้องทำสมาธิเกินไปกว่านี้ ทำสมาธิเกินไปกว่านี้ก็ไม่ไม่จำเป็น มีความจำเป็นว่าจะทำสมาธิก็เอาแค่ฌานสี่คือจตุตถฌานพอแล้ว เมื่อบำเพ็ญถึงจตุตถฌานถือว่ากำลังดำเนินมรรค มรรคข้อที่แปด แต่มรรคนั้นจะดำเนินข้อเดียวไม่ได้ ต้องดำเนินทั้งหมดจึงจะสำเร็จได้ เหมือนกันกับรถจะวิ่งล้อเดียวไม่ได้ จะต้องวิ่งสี่ล้อมีล้อเท่าไหร่ก็วิ่งไป นั่นแหละจึงจะบรรลุ เป้าหมายหรือบรรลุจุดที่หมายปลายทาง เพราะฉะนั้น เมื่อมรรคที่แปด ก็จะต้องย้อนกลับคืนมาหามรรคข้อที่หนึ่ง มรรคข้อที่หนึ่งนั่นคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิแปลว่าอะไร สัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นชอบ เห็นชอบเห็นอะไร เห็นอริยสัจสี่อริยสัจสี่คืออะไร ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคคืออะไรก็คือมรรคแปด เพราะฉะนั้น เมื่อผู้ปฏิบัติในมรรคทั้งแปดนั้นก็มาปฏิบัติในข้อที่หนึ่ง และก็จะครบมรรคแปด คืออริยสัจสี่ แต่ว่าการที่จะดำเนินจิตเข้าสู่อริยสัจธรรมนั้น ถ้าหากว่าพลังจิตนี้ไม่มี บุคคลไม่สามารถที่จะดำเนินได้ จึงจำเป็นที่จะต้อง มี สมาธิคือมรรคข้อที่แปด มีพลังจิต ไม่ไม่มีพลังจิตจะดำเนินอริยสัจนั้นไม่ได้ บางคนหรือบาง ผู้ที่ไม่เข้าใจท่องแท้ พากันคิดว่า สุขวิปัสสโก ความเป็นพระอรหันต์เรียกว่า สุ วิปัสสกเรียกว่าสุขวิปัสสโก นั่นคือการพิจารณาวิปัสสนาล้วน ไม่มีสมถะ อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์ ว่า พระอรหันต์ที่เรียกว่าสุขวิปัสสโกนั้นไม่มีสมาธิ ไม่มีสมาธิจะดำเนินมรรคครบแปดได้อย่างไร ต้องครบแปดคือข้อที่แปดคือสัมมาสมาธิ ต้องมีฌานสี่เป็นกำลังถึงจะเป็นสุขวิปัสสโกก็ตาม ต้องมีสมาธิเป็นกำลัง เมื่อมีสมาธิเป็นกำลังยังจิตเข้าสู่อริยสัจ การพิจารณาอริยสัจนั้น ก็ไม่ใช่อื่นไกล ก็คือการพิจารณาถึงตัวของเรานั่นเอง ร่างกายที่ได้กล่าวแล้วแต่ต้นว่าสัตโตวิเศโส พระพุทธเจ้าตรัสว่ามนุษย์นี่เป็นสัตว์วิเศษ เพราะฉะนั้นร่างกายอันนี้แหละจะเป็นบรรทัดฐานตัวประสานงาน ที่จะให้จิตของเรานี้หลุดพ้นได้ เพราะคนเราที่เกิดขึ้นมานี้ ต่างก็พากันมาหลงอยู่ที่กายอันนี้เอง จะไปหลงที่อื่นก็หาไม่ หลงที่อื่นมันก็ไม่มีตัวตน เราจะไปหลงจิตวิญญาณจะไปหลงได้ยังไง ไม่มองไม่เห็นไม่มีตัวตน คนที่จะเกิดกิเลสตัณหาก็ต้องมีร่างกายอันนี้ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวก็มีร่างกายนี้เป็นหญิงบ้างเป็นชายบ้าง เกิดขึ้นมาเป็นตัวเป็นคน แล้วก็หลงหลงก็จะต้องหลงที่ตัวอันนี้ ลูบคลำอยู่ที่ตัวอันนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ตัวนี้ก็จะต้องเป็นที่แก้ไข เหมือนกับว่า หนาม ยอกต้องเอาหนามบ่งก็คือหมายความว่าเมื่อเราหลงอยู่ในตัวอันนี้เราก็ต้องพิจารณาตัวอันนี้ เพราะฉะนั้นในข้ออริยสัจข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าทุกข์ จึงท่านจึงให้พิจารณาปริยยันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทุกควรกำหนดรู้ การกำหนดรู้นั้นก็คือการศึกษา เหมือนกับคนอ่านหนังสือถ้าหากว่าไม่ศึกษาซะก่อนเอาหนังสือมาอ่านไม่รู้หรอกว่าเขาเขียนว่าอะไร แต่เมื่อศึกษาแล้วก็รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไร เพราะฉะนั้นคำที่ว่าปริยยันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกควรกำหนดรู้นั้น ก็คือการศึกษานั่นเอง เพราะฉะนั้น ในการที่จะมาเป็นพระอริยบุคคลนั้น พระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสว่าเสขะบุคคลอเสขะบุคคล เสขะบุคคลคือบุคคลที่ ยังต้องศึกษาอเสขะบุคคลคือบุคคลที่ไม่ต้องศึกษาแล้ว เสขะบุคคลก็คือโสดาสกิทาคาอนาคา พอถึงพระอรหันต์ก็เรียกว่าอาเสขะบุคคล เพราะฉะนั้นการดำเนินจิตตั้งแต่พระโสดาสกิทาคาอนาคา จึงอยู่ในขั้นที่ว่าต้องศึกษา ศึกษาก็ไม่ต้องไปศึกษาที่ไหน ศึกษาที่ตัวเราคือศึกษาที่ร่างกายนี้ ให้เห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไปแล้วเท่านั้นก็บรรลุได้ อย่างท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ท่านไม่เห็นได้ไปศึกษาที่ตรงไหนมากมายนัก ท่านศึกษาอยู่ในรูปพระพุทธเจ้าชี้ลงไปในรูปของท่านปัญจวัคคีย์ว่ารูปังภิกขเวอนัตตา รูปไม่ใช่ตน ชี้ลงไปที่รูปของปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์ก็มีรูปมาแล้วแต่ทำไมปัญจวัคคีย์ไม่ได้บรรลุ มาได้บรรลุเอาก็ต่อเมื่อพระพุทธเจ้าแนะนำให้ ก็เหมือนกันกับ ทรัพย์ในดินสินในน้ำนั่นแหละ ความโง่เขลาก็ไม่สามารถที่จะเจาะมันขึ้นมาเป็นประโยชน์ได้ แต่เมื่อมีความฉลาดก็เจาะมันขึ้นมาเป็นประโยชน์ได้เรียกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำร่างกายของเราก็มีประโยชน์ได้เป็นอริยสัจได้ แต่ว่าไม่มีใครแนะนำให้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงแนะนำลงไปที่อยู่ลงไปที่กายของเรานี่ ใครอยากบรรลุธรรมไม่ต้องไปหาที่อื่น พิจารณาลงไปที่นี่ คำว่าสติ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสติสติก็เรียกว่าสติใหญ่ที่สุดก็คือมหาสติ มหาสติก็คือมหาสติต่อไปก็มหาสติปัฏฐาน และอะไรล่ะที่เรียกว่ามหาสติปัฏฐาน กายานุปัสสนา ก็เรียกว่ากายนี้เป็นมหาสติเรียกว่าเป็นที่ตั้งอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นการที่จะดำเนินจิตเข้าสู่อริยสัจ ก็คือการดำเนินจิตเข้าสู่การพิจารณานี่เอง แล้วในที่สุดเกิดอะไรขึ้นวิปัสสนา วิปัสสนานั้น อย่างที่ท่านปัญจวัคคีย์ประสบพบแล้วว่ารูปัสสเมงปินิบินติเบื่อหน่ายในรูป เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายแล้ว อันอื่นนั้นจะเป็นสมุทัยสัจก็ดีจะเป็นนิโรธสัจก็ดีจะเป็นมรรคสัจก็ดีก็ตกลงว่าเมื่อทำทุกขสัจได้สำเร็จสมุทัยสัจนิโรธสัจมรรคสัจสำเร็จตามไปด้วย การที่เขาอธิบายว่า สมุทัยนั้นปหาตบันติเม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมุทัยควรละ สัจฉิกาตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนิโรธควรทำให้แจ้ง ปหาตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมรรคควรเจริญให้มาก มันก็เท่านั้น เพราะว่าในทุกข์ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกขะทุกข์ แล้วต่อไปก็เรียกว่าทุกขะสมุทัย ต่อไปก็เรียกว่า ทุกขะนิโรนิโรธ ต่อไปก็เรียกว่าทุกขคามินีปฏิปทา ก็ตกลงว่า ทั้งหมดอริยสัจก็คือเอาทุกข์ไว้นำหน้าทั้งสิ้น เรียกว่าทุกข์สมุทัยทุกข์นิโรธทุกขมรรค อย่างนี้เพราะฉะนั้นการพิจารณากายให้เกิดนิพพิทยานความเบื่อหน่ายขึ้นมาเมื่อไร เมื่อนั้นก็ถือว่าปฏิบัติหมดแล้ว อริยสัจนั้นน่ะปฏิบัติหมดแล้วไม่จำเป็นต้องไปอธิบายให้เกิดความลำบากยากเย็น เมื่อพิจารณาเกิดนิพพิทายานหมายความว่าการที่เราจะรับประทานอาหาร เมื่อเราจะวิจัยอาหารอันนี้ว่า อันนี้มันรสเปรี้ยวรสหวาน อันนี้มันรสมันรสเค็ม อันนี้มันเป็นข้าว อันนี้มันเป็นน้ำตาล อันนี้มันเป็นโปรตีน อันนี้มันเป็นวิตามินเอ วิตามินบี ไม่จำเป็นเนี่ย ไม่จำเป็นเนี่ย ที่เราจะไปนั่งอธิบายกันน่ะ เราจับเปิดปาก เปิดเข้าปากแล้วก็แล้วกัน จับเปิดเข้าปากวิตามินหรือโปรตีนอะไรมันก็เข้าปากไปแล้วอ่ะ ในที่สุดต้องการอะไรล่ะ ต้องการความอิ่ม ต้องการความที่มีร่างกายแข็งแรง เราก็เปิดอาหารเข้าไปเท่านั้นเอง อริยสัจธรรมนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราพิจารณาถึงตัวทุกข์อันเดียวเท่านั้น เท่ากันกับว่ารวบรวมทั้งหมดแล้วเปิดเข้าไปสำเร็จเป็นผล เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกประหลาดอะไรที่ เมื่อพระภิกษุองค์หนึ่ง ไปเห็นดินดำดินแดง ก็มาโสเรกัน พอโสเรกันแล้ว พระพุทธเจ้าได้ได้ยินเข้า ก็มาถามว่าพวกเธอนี่มันพูดอะไรกัน พระก็บอกว่าแหมเดินไปวันนี้พบดินดำดินแดง พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่า อย่าไปดูเลยดินภายนอก ดูดินภายในร่างกายอันนี้ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมีอยู่ในกาย พระห้าร้อยองค์